พี่คำนวณ ลุงค้าง ทำแบบนี้ต้องการอะไรครับ
ไม่ต้องการอะไรเลยเว้ย นอกจากความสะใจล้วนๆ
เฮ้ย ไอ้นวลไอ้นวล
นี่มึงกล้าต่อยกูเหรอไอ้ฉัตร เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยสู้มันสิวะ
มึง
ทำอะไรกันอะหยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่ฉันบอกให้หยุดไงนี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดฉันบอกให้หยุด นี่มันอะไรกัน ทำไมมาทะเลาะอะไรกันที่นี่
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคุณหนู นายฉัตรเนี่ย จะขอแผนที่เหมืองของเจ้าสัวที่ภาคใต้
อะไรนะ
คราวนี้ที่เหมืองอ่ะ ห้ามคนเข้าคนออกโดยไม่ได้รับอนุญาต ผมก็เลยบอกเขาดีๆ ดูสิครับเขามาทำร้ายลูกชายผม
ใช่ครับคุณหนู พ่อผมอุตส่าห์เตือนมันดีๆ มันกลับมาด่าพ่อผมว่าไม่เข้าเรื่อง ผมก็เลยยอมไม่ได้ที่มันมาว่าพ่อผม
นายจะเอาแผนที่ที่เหมืองไปทำไม
ผมจะไปตามหาพ่อ
อะไรนะ นายจะไปตามหาพ่อถึงเหมืองที่ใต้เลยเหรอ
ใช่ นายยามบอกว่าเมืองของเจ้าสัวเนี่ยอยู่ที่นครศรีธรรมราช ไหนๆคุณก็อยู่นี่แหละ คุณบอกผมได้ไหม ว่าเมืองของเจ้าสัวเนี่ยอยู่ตรงไหนของนครศรีธรรมราช
เออ เอ่อนายตามฉันมานี่ นายจะไปหาอาสนอที่เหมืองทำไม
ผมติดต่อพ่อไม่ได้อาทิตย์หน้าเนี่ยก็วันพ่อแล้ว เจ้ากล้าอยากให้พ่อกลับบ้านผมจะทำเพื่อน้อง
ไม่ได้นะ
ทำไมไม่ได้
ก็ เหมืองที่ใต้มันไกลอ่ะกว่านายจะไปถึง แล้วอีกอย่างมันก็นายก็จะลำบากด้วยอ่ะทางก็ขลุกขลักกันดารอย่าไปเลยนะ
จะลำบากแค่ไหนเนี่ยผมก็จะไป คุณฝน บอกผมมาเถอะนะครับว่าเมืองอยู่ที่ไหนอะนะครับ
เออ คือคือฉัน อืม
ถ้าคุณน้ำฝนไม่บอก ผมไปถามน้ายามก็ได้น้ายามรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันรู้ฉันรู้
ที่ไหนครับ
เอ่อ แต่ ก็ ฉันจะบอก ถ้านายยอมให้ฉันไปด้วย
ฮะ ไม่ได้หรอก ถ้าคุณน้ำฝนไปเนี่ยแม่รู้เข้าบ้านแตกแน่
เอ้า นายก็อยากให้แม่รู้สิว่าฉันไปกับนาย นะ นายให้ฉันไปด้วยนะ
ไม่ได้หรอกครับ ผมไม่อยากมีปัญหา ผมไปถามน้ายามดีกว่า
นี่นาย ถ้านายไม่ให้ฉันไปด้วย ฉันจะโทรไปสั่งนายค้าง ให้บอกทุกคนในโรงสี ว่าห้ามบอกแผนที่เหมืองกับนาย
นี่คุณ
อ้อและอีกอย่างนะ ที่นายค้างบอกว่าที่เหมืองไม่อนุญาตให้คนอื่นเข้าง่ายๆเพราะฉะนั้นฉันเป็นลูกสาวคนเดียวของเจ้าของเหมืองที่จะพานายเข้าไปหาพ่อได้ นายจะยอมให้ฉันไปด้วยหรือยัง
ก็ได้
ถ้างั้นก็ตามนี้อีกหนึ่งชั่วโมงมาเจอกันหน้าปากซอยนะไปเก็บกระเป๋าเลย
นี่เราคิดถูกคิดผิดเนี่ย ที่ให้คุณน้ำฝนไปด้วย
จะกอดเธอไว้ ด้วยความห่วงใย